เตรียมอาหารถวายพระคุณท่านจ้า โอ้ มีหลายอย่างมื้อนี้ นี่เฮ็ดบุญเบิกบ้าน เบิกบ้านนะจ้า เป็นบุญหมู่บ้านสองหมู่รวมกัน อันนี้ฝ่ายทางอาหาร แผนกอาหาร จัดให้สวยๆ นะคะ คนสวยๆ นะ คนสวยๆ ต้องทำให้สวยๆ นะคะ อันนี้คนนอนตื่นสวย
อันนี้ก็คนสวยเหมือนกัน
อันนี้นอนตื่นสวย งานเยอะยามกลางคืนงานทำงาน โอ้ย เอาผ้ามาใส่ข้างวันหลายคักแน่เนาะ วันหลาย เตรียมทำบุญเบิกบานจ้า บุญหมู่ห้าหมู่รวมกัน ของกะหลาย อาหารกะหลาย
เอาตะกร้าโตกินแม่งวันนี่นี่
อันนี้เพิ่นจัดไว้เตรียมไว้ <laughs> สวยงาม จัดสวยมากเลย สวยมากเลย เบิ่งพานบายศรี แต่อันสวยๆ งามๆ
แล้วช้อนอ่ะ เอาช้อนมา
คุณซ่อน คุณซ่อน
เอาเยอะ
ทางนี้เอามาแล้วก็บ่ได้ใส่ที่โปเล็บมาตัวคน
มาช้อน
แล้วก็ล่างใส่น้ำ
อันนี้แผนก อันนี้แผนกของหวานผลไม้ด้วยจ้ะ มีหลายอย่าง วันนี้คนเยอะคนมาก
แมงวันหลาย
เธอกินน้ำกินแล้วลังมาแล้ว มีเท่าไหร่ลังมาเบิดแล้วแมงวัน
อันนี้มันดอกน้อยตัวนี้
เห็ดเผาะติ
มันดอกน้อย โอ้ย อยากกินเนาะ เอาใส่ซอสไป โอ้ย ซอสไป
ไปแม่ แม่แค่มึงไง
จวนใส่เลยซอสข้าวผัด
เอาไปแล้ว เลขอันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวลำผมไปใช่ไหม เดี๋ยวเราไปทางไหน
แมงวันหลาย
บอ เอาแต่ช้อนมา